ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับราคาถูกกว่าในเกมถึง 35% ได้เลยนะครับทุกคนนะผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย 100% ครับทุกคนใครที่เติมแล้วนะครับฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนอยู่กับผม RGRangers นะครับอยู่กับซีรีส์ดองรูบี้ 9,999 EP ที่ 8 แล้วนะครับในดีหลักนะครับ โอเคนะครับตอนนี้อยู่เดือน 10 แล้วนะ เดือนที่ 10 นะครับผมก็ เหลือเวลาอีกประมาณ เอาตีเป็น 2 เดือนเต็มๆแล้วกันนะครับถ้านับตั้งแต่วันนี้นะก็ตีเป็นก็ 2 เดือนเต็มๆอะเพราะว่าคริสต์มาสอะผมกะจะดองนะครับไปเปิดคริสต์มาสนะครับด้วยรูบี้ทั้งหมด 7,000 รูบี้นะครับแต่ว่า สาเหตุที่ผมตั้งซีรีส์ดองรูบี้ 9,999 รูบี้ขึ้นมาเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะดองแค่ครั้งเดียวครับ ผมเปิด เกียร์คริสต์มาสปุ๊บผมจะดองยาวๆนะทีนี้ก็จะดองต่อไปนะครับถ้าขาดเหลือตรงไหนถ้าอันไหน ถ้าครบ 7,000 ปุ๊บถ้าเกียร์ไหนน่าสนใจผมก็ค่อยเปิดครับถ้ายังไม่สนใจก็ดองไปจนกว่าจะแบบ เป็นหมื่นอ่ะ คือผมจะดองยาวๆเลยครับถ้ามันไม่มีเกียร์น่าสนใจมาในตอนที่ผมมี 7,000 บี้นะ อันนี้หมายถึงการวางแผนนะครับ ตอนที่ผมเปิดเกียร์คริสต์มาสในเดือน 12 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปวันที่ 16 นะครับทุกคนนะ ก็เวลามันเหลืออีกก็ประมาณตีเป็น 2 เดือนเต็มๆนะครับเพราะว่ามันเหลืออีก ธันวาพฤศจิกาธันวานะครับก็ ผมว่า เกียร์คริสต์มาสมันน่าจะมาท้ายๆเดือนเลยน่าจะวันที่ 20 ขึ้นไปนะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาสนะ ก็น่าจะมาท้ายๆเดือนทุกๆปีเลยนะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาส การวางแผนของผมนะครับ ก็คือนะครับ ผมจะดองเนี่ย 7,000 รูบี้แรกเนี่ยผมจะเอาไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะที่แบบผมจะบอกแผนแบบละเอียดเลย 7,000 บี้แรกนะครับผมจะ ไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับทุกคนนะ เปิดปุ๊บนะครับสาเหตุที่ผมจะเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับมาดูกันว่าผมขาดเหลืออะไรในเกียร์นะครับ โอเคนะครับเกียร์คริสต์มาสตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นมันมีอยู่นะแต่ว่าเกียร์ช่องกลางเกียร์คริสต์มาสมันไม่มีนะครับกับช่องท้ายนะที่ผมอยากได้มากๆเลยคือช่องท้ายนะครับผมจะมาใส่ Ranger สายพลังของผมนะครับ เดี๋ยวขอหา Ranger สายพลังแป๊บนึงนะ นี่ครับทุกคนคือ Ranger สายพลังผมมันไม่มีแบบเกียร์ที่มันพร้อมที่จะใช้งานแบบดีๆอะครับทุกคนคือมันมีแบบแต่เนี่ย มันไม่มีเกียร์ดีๆอะฮะ โอเคครับมันขาดแต่เกียร์สายพลังอย่างเดียวเลยครับทุกคน ID ผมนะ ถ้ามีเกียร์สายพลังนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเดือนธันวานะครับ เป็นเกียร์ช่องสุดท้ายด้วยนะครับผมก็น่าจะมาเสริมแกร่งให้ ID ผมขึ้นไปอีกนะครับในระดับหนึ่งนะ ช่องกลางก็พอมีเล่นแต่ช่องกลางจะน้อยมากนะ ในอนาคตผมอาจจะไปเปิดช่องกลางก็ได้นะครับก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่แบบอยากดองรูบี้นะครับผมมองว่าถ้าเราแบบอดทนจริงๆนะครับทริคในการดองรูบี้ของผมคือคุณอย่าใช้เวลากับ ID นี้มากเกินไป ID ที่คุณดองอ่ะคุณอย่าแบบอย่าเข้ามาเล่นตลอดเวลาครับทุกคนนะแบบถ้าไม่ได้เล่นตลอดเวลาหมายถึงแบบ ทำภารกิจเสร็จปุ๊บคือถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องเข้าเลยครับก็คือกด login ออกจาก ID ไปเลยหรือแบบไม่ต้องมาสนใจกับมันมากอะครับทุกคนถ้าคุณมาสนใจกับมันมากทำให้คุณแบบมันรู้สึกว่าแบบมันอยากเปิดอะเห็นและเราอะการที่ไปดู การที่แบบดูเฟซ หรือแบบไปดูคนอื่นที่แบบเอามาอวดเอามาอ้างกันนะครับทุกคนในแบบใน เฟซบุ๊ก อะในกลุ่มอะ อันนั้นก็มีส่วนทำให้เราแบบความโลภอะความโลภในตัวคนเรามันมีอยู่แล้วครับทุกคนและเราเปิดไปปุ๊บ แล้วเราแบบเราเห็นว่าเฮ้ยอยากได้มันแบบ ลองรู้สักหน่อยหยอดสักหน่อยหน่อยดิ แต่ผมมองว่าการหยอดเปิดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ทนไม่ไหวจริงๆนะผมแนะนำว่าอย่าเปิดเยอะครับถ้ามันคิดว่าถ้ามันจะมามันมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วฮะผมบอกเลย จริงๆครับทุกคนคือถ้ามันจะมาก็คือมันจะมาตั้งแต่ครั้งแรกแหละ คือผมจะดองไปจนกว่าจะ เจออีกนะครับถ้าผมเปิดเกียร์คริสต์มาสไปแล้วก็จะดองยาวๆเลยฮะทุกคนหลังจากนี้ก็น่าจะยาวๆเลยแหละ ก็ต้องดูก่อนผมอาจจะวางแผนแต่ขอดูแบบปฏิทินดิ ว่าผมจะวางแผนยังไง โอเคครับ มันเดือนธันวาใช่ปะที่ผมจะเปิดปุ๊บและมกราเนี่ยธันวาจะเป็นเกียร์ช่องสุดท้ายนะครับมกราจะเป็นตัวแสงมืดนะครับ เปิดมากุมภาก็จะเป็นเกียร์ skill โดนแน่นอนนะครับทุกคนนะ มีนาคมนะครับจะเป็นแสงมืดนะ เมษานะครับจะเป็นเกียร์ช่องกลางนะ แล้วก็ พฤษภ <coughs> อุ๊ยเชี่ยไอ <coughs> โทษทีครับทุกคนโอเค พฤษภานะครับทุกคนนะ พฤษภาคมก็ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะทุกคนนะ ตุลาพฤษภาเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใกล้ทวนใหม่แป๊บนึงงงเลยเมื่อกี้ ไอทีเดียวงงเลยกุมภาโดนแน่นอนเมษาเกียร์ช่องกลาง มิถุนายนนะครับทุกคนเป็นเกียร์ช่องสุดท้ายแล้วก็วนมาสิงหาเกียร์ช่องหน้าอีกเกียร์โดนแน่นอนนะครับทุกคนและ ตุลาปีหน้านะครับผมจะทำการเปิดอีกน่าจะตุลาปีหน้าเลยนะครับ ID หลักนะ ID ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ น่าจะมันจะเป็นเกียร์ช่องกลางนะครับผมจะวางแผนไว้แล้ว ก็ผมจะมีเวลาเก็บอีก1 2 3 4 เดือน เอ้ย8 เดือน9 เดือนนะครับทุกคน9 เดือนเต็มๆนะครับเรียกได้ว่าผมถ้าผมเปิดเดือนธันวาไปแล้ว ก็ผมจะมีเวลาเหลืออีก9 เดือนเต็มๆในการดองรูบี้อีก 7,000 รูบี้นะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะถึงไหมอะ ผมว่าจะมีถึงอะแต่ตอนนี้ทุกคนดูครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมนะ คือเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เติมอะไรเลยครับทุกคน ที่ผมกำลังจะเติมก็น่าจะเติมตัวนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้ก็มาเสริมเล็กน้อยแล้วกัน แพ็คขนนกก็ถือว่าเป็น ruby เศษๆขึ้นมาแล้วกันนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ มาสายคำนวณนะครับ มาดูกันว่า 9 เดือนที่เหลือนะครับ ผมจะบวก 40 ruby เอ้ย 420 ruby แล้วก็ ruby ที่ผมจบอ่ะผมจะตีเป็นมาร์ท2ก็คือ 200 ruby นะครับ ทุกคนนะ มาดูกันว่าผมจะได้ ruby เท่าไหร่ 9 เดือนนะครับ 9 เดือนนี้มัน มีกี่สัปดาห์วะ ชิบหายแล้วไง มันไรแล้ว ผมจะตีไป4สัปดาห์แล้วกันนะ เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ คลิปนี้จะคำนวณนะครับ วางแผนนะครับ ผมจะมาเล่าแบบแผนผมไง วางแผนคลิปนี้จะเป็นคลิปวางแผนนะครับ ทุกคน คลิปแบบวางแผน ผมจะวางแผนว่า จะเอายังไงต่อไปดีนี้นะครับ ถ้าเปิดเกียร์ธันวาไปแล้วนะ โอเค ขอให้มันไม่เกลือครับ ถ้าไม่เกลือคือโอ้โหยิ้มแก้มปีแน่ผมรอดูกันได้ครับทุกคน โอเค เดือนธันวาผมจะไม่นับตั้งแต่เดือนธันวานะ มกราน่าจะผมตีเป็น4สัปดาห์แล้วกันนะครับ1เดือน4สัปดาห์นะ4คูณ9เท่ากับ30 36 36นะครับ36สัปดาห์นะครับ คูณ200ปึ๊บ 7,200นะครับ ถ้ามันไม่36สัปดาห์ที่เหลือ ถ้านับตั้งแต่เดือนมกราขึ้นไปคือมันมีทั้งหมด36สัปดาห์ ผมเอา4คูณกับ9นะครับ เพราะว่ามันเหลือ9เดือนใช่ปะ เออใช่ใช่เหลือ9เดือนนะครับ เหลือ9เดือนเต็มๆนะครับ ทุกคนนะ ตู่ถ้าผมแบบ 7,000 นะ คืออันนี้ยังไม่ได้รวมกับที่ผมเติมนะ คือ ruby เพียวๆจาก PVP เลย200นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 7,200 ruby นะครับ36สัปดาห์ เออ ก็ถ้ารวมวันนี้ผมน่าจะถ้าดองถึงนั้นถึงเดือนตุลาจริงๆ ผมน่าจะ900 9,999 ruby น่าจะมีสิทธิ์เลยนะทุกคนนะอ่ะผมจะทำให้ได้นะทุกคน อ่ะฝากกดไลค์หน่อย ผมจะทำให้ได้ ผมจะดองจนกว่าจะครบ 9,999 ruby ให้ได้ นะครับ ผมจะแบบจะต้องไม่เปิด จะต้องไม่เปิดอ่ะ จะต้องแบบกั้นใจจริง ๆ นะครับ คือแบบ มันต้องแบบฝืนทนจริงๆอ่ะ36นะครับ อันนี้เมื่อกี้1,700ใช่ไหม แล้วถ้าแบบไปคูณกับ อันนี้เป็นบวกเป็น480แล้วกันรวมกับแพ็คขนนกเพราะว่าผมเติมทุกเดือนอยู่แล้ว อ้าวชิบหายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่36คูณ480นะครับ เอ้าทำไมมันได้17,000วะ อะไร เครื่องคิดเลขพังมาเนี่ย17,000ได้ไงวะ เฮ้ย อ๋อ โอ้โห มันไหลแล้ว มันไม่ได้ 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 เพราะว่าตรงนี้ผมลืมเลย ผมเอา 36 สัปดาห์ไปคูณผิดแล้ว ว่าแล้ว จะหลุดเลย 9 เดือนดิ ต้องเอา 9 ไปคูณ โอ้ย สมองไปหมดแล้ว เพราะว่ามัน 1 แพ็คต่อ 1 เดือน ได้ 4,320 รูบี้ 9 เดือนครับ ก็ถ้าบวก 72 บวก 4,320 รูบี้ เป็น 11,520 รูบี้ ทั้งหมด 9 เดือนที่ผมจะดองอ่ะ ถ้าดองไปถึงเดือนตุลาจริงๆ และผมไม่ได้ใช้รูบี้แม้แต่รูบี้เดียวจริงๆ ผมจะมีรูบี้ทั้งหมด 11,520 รูบี้นะครับ แต่ผมว่าถ้าตอนนี้ถ้าผมซื้อแพ็คนี้แล้วดองไปถึงเดือนธันวา น่าจะมีเศษรูบี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ผมตีไปน่าจะเกือบเฉียด 12,000 ได้เลยนะครับ ถ้าผมดองจริงๆนะ 12,000 นี้มันสามารถเปิดรูบี้ เอ้ย สามารถเปิดเกียร์ได้1ครั้ง 7 การันตี1ครั้ง หมายถึงว่าการันตีแบบ ครบ 30 ครั้งนะ ครบแบบ 30 ครั้งนะเนี่ย เอ้ย 35 ครั้งดิ ได้1ครั้ง และก็ถ้าผมดองไปเรื่อยๆอีกก็น่าจะได้อีก เฮ้ย โห ผมอยากตัดภาพไปตอนนั้นจังเลย แบบไม่ได้ใช้รูบี้แล้วมีรูบี้เยอะๆนะครับ ก็โอเค การคำนวณของผมก็การวางแผน ID ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันเดือนตุลาปีหน้าเลยนะครับ ถ้า โอ้โห เรียกได้ว่า EP มันต้อง โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะแน่ EP ผมน่าจะกี่ EP วะเนี่ย ตอนนี้ EP ที่ 8 แล้วนะ ดองรูบี้สายฟรี เอ้ย ไม่ใช่สายฟรีดิ ดองรูบี้ ID หลักนะครับ 9,999 รูบี้นะครับ การวางแผนของ ID หลักผมก็จะประมาณนี้นะครับ และวางแผน ID อื่นๆ ID ป้ายเหลืองนะครับ มันสิ้นสุดการวางแผนแน่นอนนะครับ เพราะว่านะ ป้ายเหลืองมัน ถ้าเราดองไปเรื่อยๆอะครับ ทุกคนมันจะ เลเวลมันก็จะขึ้นอยู่ดี เพราะว่าเราต้องเล่นทุกเดือนนะครับ เล่น 3 ด่านนะครับ เลเวลจะอัพก็ถือว่าไม่เยอะแล้วกันนะครับ ID นี้ผมก็จะทะนุถนอมแล้วก็พยายามดองรูบี้ให้ได้เยอะๆที่สุดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวขอดู <laughs> ป้ายเหลืองด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มี 1,600 นะ 1,600 รูบี้นะครับ เดี๋ยวขอหารในดีป้ายเหลืองเลยแล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวหารให้ดูเลย คูณให้ดูนะครับ ป้ายเหลืองนะครับ เกียร์โดนแน่นอนผม เกียร์โดนแน่นอน ตอนนี้เดือนตุลานะครับ เพชรนี่ผมเดี๋ยวขอดูว่าโดนแน่นอนมันจะอยู่เดือนกุมภานะครับ ไม่ได้ครับทุกคนกุมภา 7,000 บี้ไม่มีทางทันนะครับ งั้นผมก็ต้อง โอ้โห เรียกได้ว่าผมต้องรอเดือนสิงหาก็ เดี๋ยวขอลองดูดิ มันมีกี่ทั้งหมดกี่เดือนที่เหลือ 1 2 3 มีทั้งหมด 9 เดือนเหมือนกันว่ะทุกคน 1 2 3 5อ๋อ9 เดือนเหมือนกันเลยครับสิงหาก็เป็นเกียร์โดนแน่นอนนะ ใช่ปะธันวาช่วงท้ายกุมภาโดนแน่นอนเมษา เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ปะ เมษาเกียร์ ช่องกลาง เมษาเกียร์ช่องกลางมิถุนาใช่สิงหา9 เดือนครับ300ผมจะเอา9นะครับ คูณกับ เอ้ยไม่ได้ดิ36ดิ ต้องเอา36คูณ ผมได้ทั้งหมดเดือนหนึ่งผมตีไป450 36คูณ450นะครับ ใช่เหรอวะ มันไม่มันใช่เหรอ9 เดือนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมได้เดือนหนึ่งอะผมได้300ถ้าตีไป300อะ ไม่ได้ลืมเลยผมมั่วอีกแล้ว มันต้องเอา9คูณดิโอ้ สมองได้ 4,500 มันก็ไม่พออยู่ดีทุกคนตอนนี้ผมมีแค่แบบ หรือว่าผมต้องเล่นเลื่อนเลเวลเพื่อไปสุ่มวะทุกคนในดีป้ายเหลืองนะ ต้องคิดหนักเลยเพราะว่า ถ้าไปเปิดเดือนสิงหามันจะไม่ทันนะครับทุกคนนะ ไอดีป้ายเหลืองครับตอนนี้มีเกือบ 2,000 อ่ะ น่าจะยากครับต้องรอดูครับต้องรอชมฝากติดตามซีรีส์นี้ไปด้วยนะครับและไอดีป้ายแดงก็ไม่รู้จะเปิด ปีไหนเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นปีหน้าเลยปีหน้าไปอีกอ่ะ เพิ่งได้800รูบี้ครับไอดีป้ายแดงผมโอ้โห ยังอีกยาวนานครับสำหรับการดองไอดีป้ายแดงครับเพราะว่าเพิ่งเปิดซีรีส์ครับไอดีป้ายแดงตอนนี้มีแค่4 EP เองนะ ป้ายแดงนะครับตอนนี้ นำโด่งเลยก็ป้ายเหลืองครับ ป้ายเหลืองน่าจะ9 EP แล้วนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณการที่แบบ วางแผนแต่ละ ID ของผมนะครับก็ผมแนะนำให้ทุกคนวางแผน ID ของทุกคนให้ดีๆนะครับทุกคนนะ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย รูบี้ตรงนี้อีกเพียบครับผมลืมเลยรูบี้ตรงนี้ผมมีเพียบเลยครับ ผมจะแบบจะสุดๆจริงๆมาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับคือแบบผมดองมาค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับทุกคนนะ คือดูตรงนี้มี5บี้โอ้โหตรงนี้ทุกคนดูดิเพียบเลยนะครับตรงนี้น่าจะแบบ50-60ได้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็แบบ3ดาวอีกเพียบครับทุกคนโอ้โหทุกคนดู3ดาวบานเลยครับตรงนี้ เยอะมากครับทุกคนผมบอกเลยว่า รอกดรับทีเดียวมาดูกันว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้โอ้โหคือ สุดจริงครับผมดองมาโอ้โหคือ หลายเดือนมากครับที่ผมทำนะครับทุกคนนะต้องมาดู มารอชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการดองของผมนะเอ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้ทำหรอ ไอ้สองตัวเนี้ย ใช่เหรอวะ ยังไม่ทำเหรอวะ ตัวนี้ก็เหมือนกันวะ4ดาวเหรอเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงครับทุกคน การทำของผมก็เปิดกระชา F นะครับทุกคนไม่มีอะไรมากครับก็เปิดอยู่งั้นแหละ ตัวนี้ยังไม่ทำนะครับก็ดองไปเรื่อยๆครับทุกคนตัวมาบางตัวมันก็ยากฮะ อ๋ออันนี้ก็เข้าใจอยู่ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดง โอเคมาเปิดนี้ส่งท้ายอะไรกันมาเปิดอ่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าผมใจดีแล้วกันนะครับเปิดอันนี้ส่งท้ายทุกคนแล้วกันนะครับส่งท้ายคลิปสัก10การ์ดแล้วกันอ่ะ แบ่งเปิดขำๆไปฮะทุกคนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้คิดไม่ได้อยากได้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่า จะมาแทนตัวไหนครับเพราะว่ามันก็ผมดองเราเดือนหน้าดีกว่าเพราะเดือนหน้าแสงมืดนะครับ ผมน่าจะคาดหวังกับแสงมืดมากกว่านะครับโอเค อ่ะไม่เป็นไรครับมา10การ์ดแล้วกันนะครับลุยครับทุกคนก็เปิดขำๆแล้วกันให้ทุกคนได้ดู อันนี้ก็การ์ดผมก็ดองยาวๆนะครับการ์ดก็เดือนที่แล้วก็เปิดได้เร็วครับตัวบาวนะครับ กัจจ้าโอ้โหไม่มาให้เลยว่ะ หวังนิดนึงอยู่นะฮะถ้ามาก็มาปั้นรีวิวไงมาอีก5การ์ดพอครับทุกคนพอละพอจริงๆละ ผมจะไม่แบบอันนี้เตือนคนดูแล้วก็มาแบบรั่วเองครับทุกคนดู <laughs> โอเคครับไม่ได้ครับ มาครับใครสนใจเข้ากิว RG Ranger ก็ขอมาได้นะครับทุกคนผมขอ max สัก5ตัวขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบ ผมอยากพัฒนา กิวของผมจริงๆนะครับกิวผม RG Ranger นะครับทุกคนก็ใครสนใจอยากเข้าก็ ส่งคำขอมาเลยครับเดี๋ยวผมขอเลือกนะขอ max เป็น5ตัวขึ้นแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ